ขอให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อยู่คู่ดวงใจประชาชนตลอดไปด้วยครับทรงพระเจริญด้วยครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับผม
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ทรงพระเจริญครับผม
ทรงพระเจริญค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ